ช็อกโกแลตมันหวานนะครับเขาเป็นคนหวานก็ซื้อให้ดีกว่าครับ
ช็อกโกแลตนะคะ แทนความเข้มข้นจากหัวใจของเราอะค่ะ
ไม่มีความหมายมากเลยก็คือ ให้ก็อยากให้เพราะอยากให้มากกว่า
ช็อกโกแลตเนี่ยสามารถกินได้ไม่เหมือนกับของขวัญอย่างอื่นนะคะ ที่ต้องซื้อไปเก็บไว้เฉยๆหรือว่าดอกไม้ที่แบบเหี่ยวไป
ช็อกโกแลตเนี่ย มันก็เป็นตัวแทนแบบว่าวันวาเลนไทน์อย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะให้ช็อกโกแลตกัน